จิตสำนึกหรือว่าความรู้สึกตัวตนที่เรามีอยู่ทุกขณะเนี่ยค่ะ มันมาจากไหนกันแน่คะคือคำอธิบายที่เราคุ้นๆกันก็คือ มันเป็นผลจากเซลล์สมองเป็นแสนล้านเซลล์เลยที่ส่งสัญญาณหากัน
ครับ เหมือนเป็นเครือข่ายคอมพิวเตอร์
ใช่ค่ะ เหมือนคอมพิวเตอร์ชีวภาพที่ซับซ้อนมากๆ แต่ถ้ามันเป็นแค่นั้นจริง ๆ ทำไมเราถึงมีความรู้สึกมีประสบการณ์ล่ะคะทำไมเราไม่เป็นแค่หุ่นยนต์ที่แค่ประมวลผลข้อมูลไปเรื่อยๆ
อืม
วันนี้นะคะเราจะมาเจาะลึกแนวคิดหนึ่ง ซึ่งต้องบอกว่ามันท้าทายมาก แล้วก็อาจจะฟังดูเหมือน นิยายวิทยาศาสตร์เลยก็ได้ จากเอกสารที่เราได้มาเนี่ยเขาเสนอว่าคำตอบมันอาจจะไม่ได้อยู่ที่ระหว่างเซลล์สมอง
ครับ
แต่อยู่ข้างในโครงสร้างที่เล็กจิ๋วยิ่งกว่านั้น อีกแล้วก็ยังไปเกี่ยวกับกฎฟิสิกส์ที่ต้องบอกว่าแปลกประหลาดที่สุดเท่าที่เคยมีมา เราจะมาคุยกันเรื่องทฤษฎี Orch-OR หรือ Orchestrated Objective Reduction ค่ะ
ใช่ครับ ประเด็นที่ยกขึ้นมานี้น่าสนใจมาก เพราะมันคือการเปลี่ยนกรอบความคิดครั้งใหญ่เลยนะ จากเดิมที่วงการประสาทวิทยาจะโฟกัสไปที่ synapse หรือว่าจุดเชื่อมต่อระหว่างเซลล์
ค่ะ
ว่ามันทำงานด้วยกันยังไงจนเกิดเป็นความคิดเป็นความจำขึ้นมา แต่ทฤษฎีนี้กลับบอกให้เรา แบบว่าซูมเข้าไปให้ลึกกว่านั้นอีก มองเข้าไปในเซลล์ประสาทแต่ละเซลล์เลย แล้วเอกสารก็ชี้เป้าไปที่โลกของควอนตัมฟิสิกส์
ควอนตัมฟิสิกส์เลยเหรอคะ
ครับ ซึ่งมันเป็นการเชื่อมโยงสองศาสตร์ที่ดูเหมือนจะอยู่คนละขั้วกันเลยนะ คือชีววิทยาของสมองที่มันทั้งอุ่น ชื้น วุ่นวาย กับโลกของควอนตัมที่ปกติแล้วมันจะเกิดได้ในที่ที่แบบเย็นจัดๆ แล้วก็เป็นระเบียบสุดๆ อันนี้แหละครับที่เป็นโจทย์ใหญ่เลยของทฤษฎีนี้
ตรงนี้แหละค่ะที่อยากจะเริ่มเลย เพราะมันเป็นข้อโต้แย้งหลักๆ เลย คือสมองมันดูเป็นสภาพแวดล้อมที่ ไม่ค่อยดีสำหรับปรากฏการณ์ควอนตัมเท่าไหร่หรือเปล่าคะ ที่เขาชอบพูดกันว่ามันร้อนเปียกแล้วก็วุ่นวาย
ครับ warm, wet and noisy.
ใช่ค่ะ แล้วสภาวะควอนตัมที่มันเปราะบางมากๆ อย่างการซ้อนทับหรือการพัวพันเนี่ย มันจะไปอยู่รอดได้ยังไงในสมองเราทำไมเพนโรสถึงคิดว่ามันเป็นไปได้ล่ะคะ
นั่นคือคำถามสำคัญที่สุดเลยครับ และเป็นจุดที่ทำให้ทฤษฎีนี้ต้องหาคำตอบที่ ชาญฉลาดมากๆ เพนโรสเองเขาก็ยอมรับปัญหานี้นะครับ เขาเห็นด้วยว่าถ้าเรามองที่สัญญาณประสาทโดยรวมๆเนี่ยเหมือนพายุไฟฟ้าเคมีเลย
ค่ะ
ไม่มีทางที่สถานะควอนตัมอันบอบบางจะคงอยู่ได้แน่ๆ เขาเลยเสนอว่ามันต้องมีพื้นที่พิเศษ หรือเป็นเหมือนสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกแยกตัวออกมาจากความวุ่นวายภายนอก
เหมือนเป็นห้องทดลองที่ควบคุมอย่างดี
ใช่ครับ แต่ซ่อนอยู่ข้างในเซลล์สมองเรานี่เอง และจากการค้นคว้าของ Stuart Hameroff ก็เลยไปเจอโครงสร้างหนึ่งที่อาจจะเป็นไปได้ นั่นก็คือ microtubules ครับ
เดี๋ยวสิคะ microtubule นี่มันคือส่วนหนึ่งของโครงร่างเซลล์ที่เรียกว่า cytoskeleton ไม่ใช่หรอคะ ที่เข้าใจคือมันทำหน้าที่เหมือนเป็นนั่งร้าน เป็นโครงกระดูกให้เซลล์ แล้วก็เป็นเหมือนรางรถไฟให้โปรตีนวิ่งไปมา
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ หน้าที่พวกนั้นคือสิ่งที่เราเรียนกันในตำราชีววิทยาทั่วไปเลย แต่ว่า Hameroff กับ Penrose เข้ามาว่ามันมีอะไรมากกว่านั้น โครงสร้างของ microtubule มันน่าทึ่งมากนะครับ มันเป็นท่อกลุ่มกลวงที่ประกอบขึ้นจากโปรตีนก้อนเล็กๆ มาเรียงต่อกันเป็นเกลียว
อ๋อ
อย่างเป็นระเบียบมากครับ โปรตีนก้อนนั้นมีชื่อว่า tubulin
Tubulin
ใช่ครับ แล้วความลับมันก็ซ่อนอยู่ในโปรตีน tubulin แต่ละก้อนนี่แหละครับ
แสดงว่าความพิเศษไม่ได้อยู่ที่ตัวท่อ แต่คือตัวอิฐที่ใช้สร้างท่อ แล้วในอิฐก้อนนั้นมันมีอะไรซ่อนอยู่คะ
ใช่เลยครับ ในเอกสารให้ข้อมูลที่สำคัญมากว่า ภายในโปรตีน tubulin แต่ละก้อนเนี่ยจะมีบริเวณที่เรียกว่าบริเวณที่ไม่มีขั้วหรือ non-polar regions อยู่หลายแห่ง
ค่ะ
เราอาจจะจินตนาการว่ามันเป็นเหมือนแบบ กระเป๋าหรือช่องว่างเล็กๆ ที่ซ่อนอยู่ลึกเข้าไปในโปรตีน ซึ่งบริเวณนี้มีคุณสมบัติพิเศษคือ มันไม่ทำปฏิกิริยากับน้ำหรือประจุไฟฟ้าจากภายนอกเลย
อ๋อ
มันทำหน้าที่เหมือนเป็นฉนวนกันความร้อนและไฟฟ้าชั้นเยี่ยม ปกป้องสิ่งที่อยู่ข้างในจากความร้อน เปียกและวุ่นวายที่เราคุยกันเมื่อกี้เนี่ยแหละครับ
เหมือนกับกระติกน้ำร้อนสูญญากาศเลย ที่รักษาอุณหภูมิข้างในไว้ได้ไม่ว่าข้างนอกจะเป็นยังไง
เปรียบเทียบได้ดีมากครับ และสิ่งที่ซ่อนอยู่ในกระเป๋าฉนวนพวกนี้ก็คือกลุ่มของอิเล็กตรอนที่เรียกว่า pi electrons ซึ่งปกติมันจะเคลื่อนไหวอย่างอิสระ ทฤษฎีนี้เลยเสนอว่า เพราะมันถูกปกป้องจากสิ่งรบกวนภายนอกนี่เอง อิเล็กตรอนในกระเป๋าพวกนี้เลยสามารถแสดงพฤติกรรมทางควอนตัมออกมาได้
ค่ะ
นั่นก็คือการอยู่ในสภาวะซ้อนทับกันของหลายสถานะพร้อมๆกัน และที่สำคัญคือ อิเล็กตรอนในกระเป๋าของโปรตีน tubulin ที่อยู่ติดๆกัน สามารถเกิดปรากฏการณ์ที่น่าทึ่งที่สุดอย่างหนึ่งในฟิสิกส์ได้ นั่นคือการพัวพันทางควอนตัม Quantum Entanglement
การพัวพันทางควอนตัม ที่อนุภาคสองตัวมันเชื่อมโยงถึงกันอย่างน่าประหลาด ไม่ว่าจะอยู่ห่างกันแค่ไหนก็ตาม นี่เรากำลังจะบอกว่าปรากฏการณ์ระดับนี้อาจจะเกิดขึ้นตลอดเวลา ในโปรตีนเล็ก ๆ ที่อยู่ในเซลล์ประสาทในสมองเรา อย่างนั้นเหรอคะ ฟังดูเหลือเชื่อจริง
ตามทฤษฎี orch-OR แล้ว ใช่ครับ และมันมีข้อมูลสนับสนุนที่น่าสนใจมาก ที่ทำให้เรื่องนี้ไม่ใช่แค่จินตนาการลอยๆ คือ Stuart Hameroff เนี่ยเขาเป็นนักวิสัญญียวิทยาหรือหมอดมยาสลบ
ๆ อ๋อค่ะ
เขาสังเกตเห็นเรื่องแปลกๆอย่างหนึ่งมานานแล้ว คือยาสลบหลายชนิด มีโครงสร้างทางเคมีที่ต่างกันมาก แต่กลับให้ผลลัพธ์เดียวกัน คือทำให้คนหมดสติ
อืม
พอศึกษาลึกลงไป ก็พบว่าโมเลกุลของยาสลบพวกนี้มีคุณสมบัติร่วมกันอย่างหนึ่งคือ มันเป็นโมเลกุลที่ไม่มีขั้ว และมันจะเข้าไปจับกับบริเวณที่ไม่มีขั้วหรือกระเป๋าภายในโปรตีน tubulin ได้อย่างพอดิบพอดีเลย
โอ้โห นี่มันเหมือนกับการเจอว่ากุญแจที่หน้าตาต่างกันหลายดอก แต่กลับไขแม่กุญแจตัวเดียวกันได้ แล้วพอไปดูไส้ในก็พบว่าปลายกุญแจทุกดอกมีร่องบากแบบเดียวกันเป๊ะๆ
ใช่ครับ
แสดงว่า Hameroff กำลังบอกว่า ยาสลบมันทำงานโดยการเข้าไปรบกวนกิจกรรมควอนตัมใน microtubule นี่เอง
ถูกต้องครับ แนวคิดคือ ยาสลบมันเข้าไปขัดขวางการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอนในกระเป๋าพวกนั้นทำให้มันไม่สามารถเกิดสถานะควอนตัมที่ซับซ้อนได้ พอกิจกรรมควอนตัมเหล่านี้ถูกปิดสวิตช์จิตสำนึกก็หายไป
ว้าว
และเมื่อยาหมดฤทธิ์กิจกรรมควอนตัมก็กลับมาทำงานได้อีกครั้ง จิตสำนึกก็กลับคืนมา นี่เป็นหลักฐานโดยอ้อมที่ทรงพลังมากนะครับ แถมเมื่อไม่กี่ปีก่อน ก็มีการค้นพบทางวิทยาศาสตร์ที่น่าตื่นเต้น จากทีมวิจัยที่นำโดยแอนิแบนแบนดิพายโยพายาซึ่งเอกสารก็พูดถึง คือเขาตรวจพบการสั่นไหวทางควอนตัมใน microtubule ที่แยกออกมาจากเซลล์สมองได้จริง ๆ ที่อุณหภูมิห้องด้วยซ้ำ
ที่อุณหภูมิห้องเลยเหรอคะ นั่นยิ่งทำให้ทฤษฎีนี้ดูมีน้ำหนักขึ้นไปอีกนะคะ แล้วคำว่า orchestrated ที่แปลว่าการบรรเลงประสานเสียงในชื่อทฤษฎี มันเข้ามาเกี่ยวข้องตรงนี้ใช่ไหมคะ มันไม่ใช่แค่การสั่นแบบตัวใครตัวมัน
ใช่ครับ นั่นคือหัวใจของคำว่า orchestrated เลย ทฤษฎีไม่ได้บอกว่าอิเล็กตรอนแต่ละตัวสั่นไหวอย่างอิสระ แต่เชื่อว่าการสั่นไหวทางควอนตัมเหล่านี้มันเชื่อมต่อและสอดประสานกัน ผ่านการพัวพันทางควอนตัมจนกลายเป็นคลื่นควอนตัมที่เคลื่อนที่ไปตามโครงข่ายของ microtubule
ค่ะ
เหมือนกับเครื่องดนตรีแต่ละชิ้นในวงออเคสตราที่เล่นโน้ตของตัวเอง แต่พอเล่นพร้อมกันภายใต้การควบคุมของวาทยากร มันก็กลายเป็นบทเพลงที่ไพเราะและมีความหมายขึ้นมา
แล้วอะไรคือวาทยากรในสมองของเราล่ะคะ อะไรที่ทำให้การสั่นไหวเหล่านี้มันสอดประสานกันได้
ตามทฤษฎีแล้ว วาทยากรอาจจะเป็นโปรตีนชนิดอื่นที่เกาะอยู่กับ microtubule ซึ่งทำหน้าที่ปรับจูนการสั่นไหวนี้ หรืออาจจะเป็นคุณสมบัติของตัวโครงข่าย microtubule เองก็ได้ แต่แนวคิดหลักคือ เมื่อบทเพลงควอนตัมนี้ถูกบรรเลงไปเรื่อยๆ มันจะแผ่ขยายครอบคลุมพื้นที่สมองที่กว้างขึ้น
อืม
เชื่อมโยงเซลล์ประสาทนับล้านเซลล์เข้าไว้ด้วยกัน ในสถานะควอนตัมขนาดใหญ่ สถานะเดียว และนี่คือสิ่งที่อาจจะช่วยอธิบายปัญหาการรวมกันของข้อมูล หรือ binding problem ในประสาทวิทยาได้ด้วย
Binding problem ที่ว่าสมองของเรารับข้อมูลจากประสาทสัมผัสต่างๆ แยกกัน เช่นภาพ เสียงสัมผัส แต่ทำไมเรารับรู้มันเป็นประสบการณ์เดียวที่เกิดขึ้นพร้อมกันใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ทฤษฎีดั้งเดิมยังอธิบายได้ไม่ชัดเจนว่า สมองรวมข้อมูลเหล่านี้เข้าด้วยกันได้ยังไง แต่ Orch-OR เสนอว่า เพราะข้อมูลทั้งหมดมันถูกเข้ารหัสอยู่ในการสั่นไหวของสถานะควอนตัมขนาดใหญ่ ที่พัวพันกันอยู่ทั่วสมอง มันเลยถูกรับรู้เป็นหนึ่งเดียวกันโดยธรรมชาติอยู่แล้ว และเมื่อสถานะควอนตัมที่ซับซ้อนนี้ไปถึงจุดจุดหนึ่ง มันก็จะเกิดสิ่งที่เรียกว่า objective reduction ซึ่งเป็นส่วนที่ 2 ของชื่อทฤษฎี และเป็นแนวคิดของเพนโรสเอง
Objective Reduction การลดลงอย่างมีเป้าหมาย ตรงนี้ค่อนข้างซับซ้อน ช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมคะ ว่ามันคืออะไรแล้วมันต่างจากการยุบตัวของคลื่นควอนตัมตามปกติยังไง
ได้เลยครับ คือตามกลศาสตร์ควอนตัมแบบมาตรฐานเนี่ย สถานะควอนตัมที่ซ้อนทับกันอยู่ จะล่มสลาย หรือเลือกสถานะเดียว ก็ต่อเมื่อมีผู้สังเกตเข้าไปวัดค่ามัน
ค่ะ ซึ่งก็เถียงกันมานานว่าผู้สังเกตคืออะไร
ใช่ครับ ต้องมีจิตสำนึกเข้าไปเกี่ยวด้วยหรือเปล่า แต่เพนโรสไม่เห็นด้วยกับแนวคิดนี้ เขาเสนอว่าการล่มสลายนี้เป็นกระบวนการทางกายภาพจริง ๆ ที่เกิดขึ้นเองโดยไม่ต้องมีผู้สังเกต เขาเรียกมันว่า objective reduction หรือ OR
หมายความว่ามันจะล่มสลายเองเมื่อถึงเงื่อนไขบางอย่าง
ถูกต้องครับ เพนโรสเชื่อว่าทุกสถานะควอนตัมที่ซ้อนทับกันอยู่ มันสร้างความโค้งงอเล็กๆ ในปริภูมิเวลาหรือ space time ด้วยตัวของมันเอง และเมื่อระบบควอนตัมนั้นมันใหญ่และซับซ้อนมากขึ้น ความโค้งงอที่แตกต่างกันของแต่ละสถานะ ก็เริ่มขัดแย้งกันเองจนถึงจุดที่ไม่เสถียร
ค่ะ
เมื่อถึงจุดนั้น ระบบก็จะไม่สามารถคงสภาวะซ้อนทับไว้ได้อีกต่อไป และจะเลือกสถานะที่เป็นจริง เพียงสถานะเดียวโดยอัตโนมัติ ทฤษฎี orch-OR เลยเสนอว่า ช่วงขณะของการล่มสลาย หรือการเลือกสถานะนี้เอง คือสิ่งที่ก่อให้เกิดประกายของประสบการณ์ หรือจิตสำนึกขึ้นมาในแต่ละขณะจิต
ว้าว นี่มันเปลี่ยนมุมมองไปเลยนะ คือแทนที่จะบอกว่าจิตสำนึกของเราไปทำให้ควอนตัมล่มสลาย กลับกลายเป็นว่าการล่มสลายของควอนตัมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติในสมองต่างหากที่สร้างจิตสำนึกของเราขึ้นมาในแต่ละวินาที
ครับ
เหมือนกับฟองสบู่ที่ลอยขึ้นมาแล้วแตกโพะแต่เกิดขึ้นนับล้านล้านครั้งต่อวินาทีทั่วทั้งสมอง
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพมากครับ และการที่มันเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนับครั้งไม่ถ้วนทั่วทั้งสมองนี้เอง ที่หลอมรวมกันจนกลายเป็นกระแสธารของจิตสำนึกที่ต่อเนื่อง ซึ่งทฤษฎีนี้ยังคำนวณด้วยว่าการล่มสลายที่สร้างประสบการณ์ที่ซับซ้อน อาจจะเกิดขึ้นประมาณ 40 ครั้งต่อวินาที
40 ครั้งต่อวินาที
ครับ ซึ่งมันไปสอดคล้องกับคลื่นสมองแกมมาที่เกี่ยวข้องกับการมีสมาธิและการรับรู้ในระดับสูง
เป็นให้เรียงการเดินทางทางความคิดทั้งหมดในวันนี้นะคะ เราเริ่มจากคำถามใหญ่ว่าจิตสำนึกมาจากไหน แล้วก็พบว่าคำตอบแบบเดิมๆอาจจะไม่พอ เราเลยดำดิ่งลงไปในเซลล์ประสาท จนเจอโครงสร้างท่อที่ชื่อ microtubule
ครับ
เจาะเข้าไปในผนังท่อนั้นจนเจอก้อนโปรตีน tubulin และพบว่าภายในโปรตีนก้อนนั้นมีกระเป๋าฉนวนที่ช่วยให้อิเล็กตรอนสามารถบรรเลงเพลงควอนตัมประสานเสียงกันได้ และเมื่อบทเพลงนี้ซับซ้อนถึงขีดสุด มันก็จะล่มสลายลงเอง ก่อให้เกิดเป็นขณะจิตขึ้นมาหนึ่งขณะ เป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ นั่นคือหัวใจของทฤษฎี orch-OR ทั้งหมด และมันนำเราไปสู่ข้อสรุปที่สำคัญที่สุดที่เอกสารต้องการจะสื่อ นั่นคือจุดกำเนิดทางกายภาพของจิตสำนึก อาจไม่ได้อยู่ที่การประมวลผลแบบคอมพิวเตอร์ที่ระหว่างเซลล์ประสาท แต่มันเป็นปรากฏการณ์ทางฟิสิกส์พื้นฐานที่เกิดขึ้นในระดับควอนตัมภายในโครงสร้างของเซลล์สมองเอง
อืม
มันเสนอว่าจิตสำนึกไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นมาจากความซับซ้อน แต่เป็นคุณสมบัติพื้นฐานของเอกภพที่สมองของเรามีวิวัฒนาการจนสามารถเข้าถึงและควบคุมมันได้
เป็นแนวคิดที่ทั้งยิ่งใหญ่แล้วก็สวยงามจริง ๆ ค่ะ มันทำให้เรารู้สึกเชื่อมโยงกับเอกภพในระดับที่ลึกซึ้งกว่าเดิมมาก ถ้าให้สรุปปิดท้ายในมุมของตัวเองนะคะ จากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมา ทฤษฎีนี้กำลังบอกเราว่า จิตสำนึกอาจไม่ใช่ซอฟต์แวร์ที่ทำงานอยู่บนฮาร์ดแวร์ของสมอง แต่เป็นเหมือนกับเสียงสะท้อนจากโครงสร้างของความเป็นจริง ที่สมองของเราเรียนรู้ที่จะรับฟังมันได้ สิ่งที่น่าชื่นชมที่สุดของทฤษฎีนี้คือ ความกล้าหาญและความคิดสร้างสรรค์ ในการพยายามสร้างสะพานเชื่อมระหว่างสองดินแดนที่ดูเหมือนจะห่างไกลกันที่สุด คือชีววิทยาของชีวิตกับควอนตัมฟิสิกส์ของเอกภพค่ะ
เห็นด้วยอย่างยิ่งครับ และไม่ว่าท้ายที่สุดแล้ว ทฤษฎีนี้จะได้รับการพิสูจน์ว่าถูกหรือผิดทั้งหมดหรือไม่ มันก็ได้เปิดพรมแดนใหม่ๆ และบังคับให้เราตั้งคำถามกับสมมติฐานเดิมๆ เกี่ยวกับสมองและจิตสำนึกอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ซึ่งผมอยากจะขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดที่ต่อยอดจากสิ่งที่เราคุยกันในวันนี้หน่อยนะครับ เป็นคำถามที่ผุดขึ้นมาเมื่อเราลองยอมรับแนวคิดนี้เป็นจุดตั้งต้น
เชิญเลยค่ะ คิดว่าน่าจะมีคนอยากได้อะไรกลับไปขบคิดต่อพอดี
เปล่าและไร้ชีวิต แต่มี proto consciousness หรือต้นกำเนิดแห่งจิตสำนึก แฝงอยู่ทุกหนทุกแห่งหรือไม่ และถ้าเป็นเช่นนั้น มันจะเปิดความเป็นไปได้หรือไม่ว่า จิตสำนึกในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง อาจจะไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในสมองทางชีวภาพ แต่อาจเกิดขึ้นได้ในระบบอื่น ๆ ในจักรวาล ที่มีโครงสร้างซับซ้อนพอที่จะเกิดการบรรเลงเพลงควอนตัมแบบเดียวกันนี้ได้เช่นกัน